สวัสดีครับพี่เมอร์นะครับผม อ่ะ พี่เมอร์ดูนะ พี่ชีดูนะ เตรียมตัวนะ กระโดดน้ำเลยเด้อ ร้อนๆน่ะ หนึ่ง สอง สาม <laughs> บ่ได้กระโดด <laughs> อยู่ริมเนาะ โอ้ย เมอร์ เคิ่งโตเองเหรอลูก ไปลงเอง <laughs> ลงเองดีกว่า สบายใจ แม่นบ่เมอร์ ลงเองดีกว่า สบายใจฮะ <laughs> สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปซัมเมอร์กับชิต้า ตอนนี้ชิต้าน้ำดากพอไปละ พอไปหาอาหารปลา โอ้ ไป เอาเลย เอาเล่นบ่ ไป ไป ไปเด้อ เมื่อ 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 เดี๋ยว วาง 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 ตู้ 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 ตี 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 โอ้ ไป ไป ตึง ไม่อยากแบบโยนไปไกลนะคะ เพราะว่าซัมเมอร์ <laughs> เคยน้ำเข้าปอดแล้วครั้งหนึ่ง เพราะเขาเวลาเขาว่ายน้ำเขาจะอ้าปาก ปากเขากว้าง ปากเขาใหญ่นะคะ เล่นเยอะไม่ได้นะ เดี๋ยวเธอไปหาหมออีก เดี๋ยวคุณ <laughs> ประสบการณ์ในการหาหมอของซัมเมอร์ <laughs> คุณหมอฉีดยาสามเข็ม สี่เข็มเนาะเมอร์เนาะ <laughs> ตาเหลือกใส่คุณหมอเลยค่ะ <laughs> ตาเหลือกตาขวางใส่เลย อ่ะ มหัศจรรย์มากตัวนี้ เอาเตรียมตัว วาง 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 อีหยังนั่น หาหยังนั่นน่ะ ชิต้า ได้หยังอีกล่ะ มา วัน ทู เย้ ไปมา ไป <laughs> ข้ามเลยบ่ <laughs> บ่โดดน้ำ บ่ถึกน้ำเลยตอนนี้ โอ้ ผู้ใดเผาหยังวะ ควันขึ้น มา พี่เมอร์มาให้แม่มา ไปแล้ว <laughs> เหนื่อยแล้วเหรอ เดี๋ยว ซัมเมอร์ ซัมเมอร์เนาะ ซัมเมอร์เนาะ อ่ะ เดี๋ยว ซัมเมอร์เด้อ วัน โอ้ย เดี๋ยว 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 แม่บ่ได้ตั้งหลัก หนึ่ง สอง สาม ตัง <laughs> ลงน้ำ <laughs> โอ้ย บักเมอ บักนักทุ่มเท เสียงรถ มันจะใส่ปะ อุ้ย ลูกอันนี้บักเยอะเลยอ่ะพี่เพชร สวยมากค่ะ สวยมาก ไป ไหนพี่เมอร์มาให้แม่ดูดู ระวัง ระวังนะลูก ฮะ อ๋อ วาง อ่ะ พี่ชี พี่เมอร์ อ่ะ หนึ่งเด้อ หนึ่ง สอง พี่ชี อุ้ย ทำไมน่ารักจังเลยวะ พี่เมอร์ ทำไมหน้าบื้อจังเลยวะ เอาไป โอ้ ตำกันลูก ตำกัน ฮ้อน ฮ้อนกะเล่น ฮ้อนกะเล่นเต็มที่คือเก่านั่นแหละ ไม่มีทางที่จะไม่เล่นเต็มที่ ใช่ไหมพี่เมอร์ One, two, three, four เอามาเด้อ นับหนึ่งไหม หนึ่ง บอ บอ ลูก บอ บอ หนึ่ง เอาหนึ่ง หนึ่งก่อน หนึ่ง หนึ่ง พี่เมอร์หนึ่งครับ พี่ยีสองค่ะ เอา ไม่ได้ แบบนี้บ่ได้เด้อ ว้าย เมอร์ มึงนี่ หวี วิด มือขาด เพราะซัมเมอร์กระโดดงับ เอ้ย น้ำไม่เป็นตาเล่นได้ละ ซัมเมอร์ ลงไปเล่นไปลูกไป ไป พากันลงไปเล่นน้ำไป เออ นั่นแหละลูก นั่นแหละ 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 ชิตาลงไป ชิตายังบ่ ชิตาลง โอเค โอ้ย มันลงแฮงเถอะลูก อันนั้นแหละ เล่นไปเลย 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 ฮ้อนๆ นะลูกเนาะ แต่ว่าปลากดเขาก็เอาลงมื้อนั้นก็เยอะเด้ แต่ว่าถึงว่าบ่ได้นับก็เลย อ๋อ ขึ้นได้บ่ล่ะพี่เมอร์ มันชันนะ ไปหม่องเก่าไปลูก ไปหม่องท่อก็ได้ลูก ชิตา ชิตาลอยไปใส่ลูก อันนี้จะขึ้น เตรียมขึ้นแล้วเนี่ย หาหม่องขึ้น อันนี้ <laughs> ลอยตะปอง ตะปอง ตะปอง ลอยตะปอง ตะปอง ตะปอง เด็กๆ บ้านนี้จะฝึกเป็นนักว่ายน้ำทีมชาติ อะไรล่ะลูก เรียนตาตั้งมาโลด ไป ย่างไป ไปถ่าชิตาไป ฮะ ใคร พี่มาหา เสียงรถยามมื้อเช้า พี่เจ ได้กินปลาเนาะ ปลาเหมือนปลาเน่าเลยลูก ปลาตายอยู่แถวนี้แน่เลย <laughs> มาหาคนสวย คนสวยคนเนี้ย โอ้ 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 มา มา โน โน บักอันนี้ แย่งเป็นตาซังเนาะ ชิตาเนาะ ชิตา พี่บ้า หนึ่ง สอง สาม <laughs> ตั๋ว ตั๋ว อ่ะ หนึ่ง เอาไม้ก่อน หนึ่ง มาตั๋วแล้ว หนึ่ง สอง สาม วุ้น ไปได้ เออ ชิตาได้อ่ะ เออ ว้าวุ่นเลยครับงานนี้ บ่ออกไปดอก ไป มาพี่มา ไปลูกไปยัง ไปลูกไปยัง ไป เออ เอ้ย ลื่น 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 มา มา แม่ย้อนหายมา ชิตามา พี่เมอร์ พี่เมอร์ฮะ พี่เมอร์ไม่ไล่เลยอ่ะ พี่เมอร์งับไม่ไล่ไงลูก ย่างดักเอกเอ็น เอกเอ็น ไปกันแล้ว ไปกันแล้ว มีบ่ล่ะ มีคนมา มีคนมา พี่เมอร์บอกพี่ๆเขาสิ พี่ๆครับ พี่เมอร์ฝากดูคลิปซัมเมอร์กับชีต้าด้วยนะ ที่ช่อง Jacob & Maya ครับ ฝากติดตามด้วยนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม โอเค โอเค ไปแล้วครับ ไปแล้ว